ครับผมสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับห่างหายไปหลายวันนะครับวันนี้วันที่14แล้วเดือนมกราคม 2566 นะครับผม เป็นวันเสาร์ ทุกท่านก็คงจะรอคอยลอยคอกันอยู่นะครับผมก็ไม่ค่อยได้ลงเวลาลงราคาให้ช่วงนี้นะครับก็ยุ่งๆหลายทางเพราะว่าราคาช่วงนี้ก็นิ่งอยู่ขึ้นมาอยู่ที่200กว่านะครับก็หลายวันแล้วนะครับก็อยู่ในราคานี้ไม่มีอะไรขยับก็เงียบๆนะครับแอดมินก็เงียบตามไปด้วยนะครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเราจะตามทุเรียนกันต่อแล้วก็ผลไม้ทั่วไปเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมช่วงนี้อยู่ที่ภาคใต้นะครับระยาสงขลานะครับแล้วก็ชุมพรนะครับตามติดกันหลายเจ้าหลายร้านรับซื้อกันในราคาที่ผมจะแจ้งนะครับสูงกว่าก็มีต่ำกว่าก็มีนะครับแต่ต้องดูที่คุณภาพแล้วก็เกรดนะครับตามที่รงเขากำหนดนะครับผม AB เนี่ยเห็นอยู่ที่220นะครับ2-5 กิโลกรัมนะครับแล้วก็เกรด C ก็อยู่ที่160นะครับบางเจ้าให้170เลยทีเดียวนะครับ2-6 กิโลกรัมแล้วก็เกรด D นะครับ130นะครับผม 1.2 ถึง 1.9 กิโลกรัมนะครับส่วน ABC 210นะครับ205 210นะครับ2-6 กิโลกรัมก็เห็นหลายเจ้ารับซื้อในราคานี้นะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับแอดมินแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับผมหากผิดพลาดประการใดแอดมินขออภัยด้วยนะครับ เราจะทำราคาเรื่อยๆขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับที่ส่งมอบราคามาให้กับแอดมินนะครับทำ ตกไซส์นะครับ100 บาทนะครับโบเคก็65นะครับโบเคตำหนินะครับ65ตกไซส์ลาดำนะครับ100บางเจ้าก็ให้95 หรือ105เนี่ยนะครับ ต่างกันไม่มากนะครับก็ราคาประมาณนี้นะครับวันนี้นำราคามานำเสนอนะครับผมฝากทุกท่านด้วยวันนี้ผมเอง yutthapong Chanal นะครับต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนขอให้ท่านค้าขายร่ำรวยนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรง ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ